แบงก์อื่นนะคะเขาอาจจะมีจุดแข็งที่วิ่งไปเร็วใน segment ที่อาจจะเป็นจุดแข็งของแต่ละคนนะคะเราหาจุดที่แตกต่างอย่างที่ปุ้มเรียนการเดินตามสีเขียวหรือสีม่วงเนี่ยค่ะเราก็ได้แต่เดินตามการที่เรามีจุดแข็งเป็นของภาครัฐเนี่ยเราก็แค่ twist ความเป็นจุดแข็งของเราเนี่ยค่ะขึ้นมาแล้วก็สร้าง service ต่างๆลงไปในดิจิทัลที่ทำให้เราเนี่ยผันออกมาแล้วสร้างความแตกต่างได้ เราเนี่ยได้เริ่มต้นในการสร้างดิจิทัลแพลตฟอร์มให้กับรัฐบาลมาแล้วพิสูจน์มาแล้วว่าเราสามารถทำได้ แต่ถ้าเราจะขับเคลื่อนตัวนี้ต่อไปเนี่ยค่ะ Infinitas เนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะชื่อคือ Infinite Innovation Infinitas จริงๆมันคือวัฒนธรรมของพวกเราที่จะเดินอย่างมุ่งมั่นสร้าง Innovation อย่างไร้ขีดจำกัดเราต้องการมี mission ที่ชัดเจนว่าเราจะไม่หยุดยั้งในการสร้าง Innovation แต่เราจะหยิบ Innovation เนี้ยค่ะเข้าไปอยู่ใน daily life ของลูกค้าของเราของประชาชนของ partner ของเราโดยที่เราลิงก์เข้าไปในแพลตฟอร์มต่างๆไม่ว่าจะเป็นอย่างที่เรียนนะคะ Help Platform จริงๆเรามี Help Wallet นะคะอยู่ในเป๋าตังเรามีบอนเรามี Wallet สบม.อยู่ในเป๋าตังเรื่องเหล่านี้ค่ะคนอื่นอาจจะทำได้ยากกว่าเราเพราะว่าความเป็นเจ้าของของเราเนี่ยเราได้มีโอกาสตัวนั้นแล้วเรา spin มันออกมาต่อยอดมันออกมาด้วยดิจิทัลแพลตฟอร์มนั่นคือความแตกต่างของพวกเราเรามีโอกาสที่จะได้ลิงก์เข้าสู่ประชาชนทุกคนเรามีโอกาสที่จะได้ช่วยสร้างชาติให้ก้าวเข้าสู่ digital economy ได้อย่างง่ายกว่าคนอื่นโอกาสตรงนี้ค่ะคือสิ่งที่กรุงไทยได้มาเราต้องเสริมสร้างและต่อยอดมันให้ได้ แต่ที่เราแยกเพราะเราต้องการสร้าง business model ใหม่ๆต้องการที่จะสร้าง partner ในการที่เราจะต่อยอดกับสิ่งที่เราทำมาการที่เราอยู่ข้างในอย่างเดียวในส่วนของธนาคารนะคะมันอาจจะมีความคล่องตัวน้อยกว่าในการที่จะ partner กับที่อื่นๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเราเองหรือว่า business partner อื่นๆหรือแม้กระทั่งสตาร์ทอัพอันนี้แหละค่ะคือสาเหตุที่เราแยกออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราแยกออกมาในรอบนี้เนี่ยเพื่อให้เราเนี่ย connect กับ partner ได้ แบงค์เนี่ยอีกหน่อยก็หายไปใช่ไหมคะ banking เนี่ยอยู่ตลอดไป banking เนี่ยสามารถที่จะเอาเข้าไปรวมกับการดำเนินชีวิตประจำวันของพวกเราได้อันนี้คือจุดที่เราเปลี่ยนไปและจุดที่เราแตกต่างแต่การที่เราจะเอาชีวิตของ banking เนี่ยไปรวมกับเรื่องต่างๆเราจึงจำเป็นต้องไปหาเพื่อนร่วมงานนี่แหละค่ะที่สำคัญเราสร้างมาตั้งเยอะแล้วนะคะอย่างร้านโชห่วยเนี่ยเราก็ช่วยเข้ามาตอนนี้ก็ 500,000 ล้านค้าแล้วการที่เราจะต่อยอดกับโชห่วยต่อยอดในของพวกเราด้วยใน business ของพวกเราด้วยแล้วก็ต่อยอดของเขาด้วยเนี่ยเราจำเป็นที่ต้องมี partner ค่ะ partner ที่เรามองเนี่ยแน่นอนต้องมีสตาร์ทอัพเก่งๆขึ้นมาแน่เพราะเราเชื่อมั่นในความเก่งของ น้องๆ เด็กๆ คนไทยของเราทุกคน อันนี้คือสิ่งที่เราเชื่อมั่น เพราะฉะนั้นเราต้องการ work กับสตาร์ทอัพค่ะ อันนี้คือ partner ตัวที่1 partner ที่ 2 ก็คือการต่อยอดจาก partner เดิมที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นโชห่วย ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เราสร้างในแพลตฟอร์มเราเที่ยวด้วยกัน partner เหล่านี้เป็น partner ที่เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้เรามาถึงทุกวันนี้ เราต้องต่อยอดและช่วยเหลือเขาต่อไปค่ะอันนี้เป็น partner ที่2 partner ที่ 3 ที่เป็นสำคัญที่สุดของเรา และเป็นจุดที่ทำให้เรามีวันนี้ก็คือรัฐบาล ซึ่งเราจะขยายความเป็น partner deepening ความเป็น partner ของเรามากขึ้นมากขึ้น เราขยายและเดินออกนอกคลัง ช่วยประเทศชาติและประชาชน beyond คลังแล้ว เพราะฉะนั้นนี่คือ partner หลักของเรา 3 ที่รัฐบาล ธุรกิจต่างๆ ที่เราเข้าไปช่วยเหลือแล้ว และสตาร์ทอัพค่ะ ถ้ามองย้อนไป 2 ปีที่แล้วเนี่ยก็ยังใช้เงินสดกันอยู่ Mobile Banking ตอนนั้นที่เราเริ่มมาค่ะอยู่แค่ 3 ล้าน ตอนนี้เรามี 10 ล้าน เรามี 40 ล้านที่อยู่ในแพลตฟอร์ม มันเร็วขนาดนี้ แล้วด้วย Digital Disruption ที่มากับโควิดเนี่ย ใครจะกล้าจับเงินต่อตอนนี้ พวกเราเนี้ยค่ะ environment ที่มันขับเคลื่อนสิ่งที่มันจะเปลี่ยนไปกับ Digital Economy มันช่วยเรา ในการที่จะเปลี่ยนภาพ ไม่ใช่แค่ประเทศไทย ไม่ใช่แค่ประชาชนคนไทย ไม่ใช่แค่คนที่มีอายุมากแล้วจะสามารถ develop เข้าไปอยู่ใน Digital Economy แต่มันคือโลก นั่นคือสิ่งที่มากระตุ้นว่าเราทุกคนต้องเปลี่ยน เราทุกคนต้องมี evolution ในการเปลี่ยนเพื่อที่จะ survive ตัวนี้ต่างหากที่มันสำคัญที่จะเปลี่ยนทั้งประเทศว่า at the end of the day everything will become digital ทีนี้วันนี้ทุกๆคนก็เห็น ทุกๆคนก็เริ่มที่จะเข้ามาแข่งขันใน space ที่เราเคยดูอยู่ เพราะฉะนั้นเราบอกว่าวันนี้ถ้าเราอยู่ที่เดิมทำแบบเดิมเราก็ไปไม่รอด
ทางธนาคารกรุงไทย ได้ประกาศว่าเราจะมุ่งเน้นมุ่งสร้างในสิ่งที่เราเรียกว่า Thailand Open Digital Platform เราไม่มีคำว่า Banking อยู่ในสมการหลัก แต่ Banking จะฝังอยู่ทุกอนูที่เราคิด แต่นั่นคือภารกิจของเราคือ Thailand Open Digital Economy
เรามาตั้ง Infinitas เนี่ย เพราะว่าอย่างที่ประยงพูด คือพอเราเป็นเรือลำใหญ่เนี่ยเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินหรือเป็นเรือบรรทุกน้ำมันเนี่ย มันยุ่งยาก กฎเกณฑ์เยอะ จะขยับอะไรทีมันก็ช้า แต่โลกยุคใหม่เนี่ยพวกเราจะได้ยินคำว่า resilience resilience ก็คือปรับตัวได้เร็ว นะยืดหยุ่น ยุบลงไปนี่เด้งกลับมาได้ด้วยความรวดเร็ว นะต้องมี agile ก็คือต้องคล่องต้องเร็ว ต้อง fail fast ต้อง learn fast เราได้ยินเรื่องพวกนี้ เยอะแต่ถ้าเราอยู่ในองค์กรใหญ่ๆอย่างเรือบรรทุกน้ำมันหรือเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยมันทำได้แต่มันช้ามากเพราะกฎเกณฑ์มันเยอะ เราก็เลยต้องตั้ง Infinitas ขึ้นมา เพื่อจะทำให้เราเคลื่อนที่ได้เร็ว